แฟนช่องเจ็ดสี วิกหมอชิต ร่อนแถลงการณ์สิ้นสุดสัญญากับโบเมลดาค่ะ ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระอีกรายสำหรับสาวโบเมลดาสุศรีอดีตนางเอกลูกรักวิกหมอชิต โดยล่าสุดทางช่องเจ็ดได้ออกมาแถลงการสิ้นสุดสัญญากับสาวโบอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ ใจความนั้นระบุว่าช่องเจ็ด เอช ดี ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณเมลดาสุศรีจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีได้หารือกับนักแสดงแล้ว ซึ่งคุณเมลดามีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตนเองในการนี้สถานีขอขอบคุณคุณเมลดาสุศรีที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาการเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานี และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทางช่องเจ็ดสีได้ออกมาแถลงการค่ะ หลังจากนี้หากมีความคืบหน้าแต่อย่างใดเราจะรีบนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ